กินบ่ได้ ปูนขาวเป็นหัวอาหาร
สุระเกษตรฟาร์มสวัสดีค่ะ คลิปนี้สิพามาเบิ่งประโยชน์ของการหว่านปูนขาวในคอกงัวเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องเข้ามาแล้ว
เปิดคลิปเลย
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องในเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาอั่นหว่านปูนขาวเด้อพี่น้องนี่ค่ะ อันในคอกนะคะ นี่คอกงัวธรรมดาธรรมดาของเฮานี่นะคะเฮาสิมาหว่านปูนขาว เดี๋ยวหว่านปูนขาวเพื่ออิหยังเหรอคะ ซอยหยังแหน่
ซอยป้องกันเห็บครับหลักๆนี่นี่มาเบิ่งมันเกาะหัวเฮานี่
เห็บนะคะ ที่มันสิเกาะนำงัวเฮา
นี่หัวนั่น
อ๋อจั่งซี้พี่น้อง
เห็บ
นี่จั่งซี้เด้อพี่น้องมันก็สิเกาะตามตัวงัวเฮา
นี่
อ๋อ นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตแล้วก็ป้องกันเด้อพี่น้องเด้อ
ระบาด ซุมนี้มันกินเลือดเต็มเลือดอิ่มแล้วมันกี่ปล่อยมันกี่ล้นลงเนี่ยพี่น้องแล้วมันก็สิมาไข่อยู่น้ำเนี่ย
อืมมันสิหล่นแล้วก็ไข่
ครับมันสิมาระบาดแต่คันเฮาหว่านปูนขาวนี่มันไข่มันก็สิฟอ
เป็นการตัดวงจร
ครับมันระบาดบ่ได้ไข่มันฟอมันออกลูกบ่ได้มัน
ต้องคอยสังเกตเด้อพี่น้อง บักเห็บแล้วก็อันใดแน่ที่มันอยู่ในดิน
เออพวกที่มันอาศัยอยู่ในดิน
ซุ้ม ซุ้มแมลง ซุ้มหยังซี้เด้อพี่น้อง แล้วช่วงนี้มันหน้าฝนน่ะพี่น้อง หลายแรง เราก็
เอาเขียวปูนขาวมาโอ้ยในพื้นคอกเขาเนี่ย
ไหนไหนไหน ไหนไปดูปูนขาวก่อน
ครับนี่ปูนขาว มาโลดบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับตัวนี้
โตเคนโตเคน
เชื่อง มันอยากให้เกาให้
อ่า อันนี้ปูนขาวเด้อพี่น้อง เอาละ เอาก็สิโรยไปเลยค่ะ
โอ้ยไปน้ำพื้นคอกเลย มา นี่ครับปูนขาวเฮา
อืม
ห้อยไปเลยเนี่ย
โรยไปเลยค่ะ แล้วเราต้องโรยดูบ่คะ
กะสังเกตเบิ่ง หัวตัวหัวเฮาครับว่า มันมีเห็บหรือมีอิหยังมาเกาะบ่
อืม
ถ้าเราเห็นเห็บเกาะนี่ก็แสดงว่ามันระบาดระบาดเราก็ต้อง หว่านปูนขาวป้องกันครับ
อืมก็
พอเราหว่านไปแล้วเราสังเกตเบิ่งเลยครับ ประมาณ สามสี่มื้อห้ามื้อประมาณเนี่ยบักเห็บลำหัวนี่ มันสิหลุดเลยครับมันสิหลุดออกเลย
อืม อันนี้ก็สิ ช่วยลดการระบาด
ครับระบาด
ระบาดของบักเห็บนะคะ เราก็หว่านไปเลย
วานเพราะได้ปานนี้ครับ
นี่ค่ะ ความหนาบางก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง
ตาตาเบิ่งเอา
อ่า นี่นะคะ แวดล้อมของคอกเขาค่ะพี่น้อง
งัวก็สงสัยเด้ มาเห็นอย่างน้อนี่ว่าติ
พี่น้อง งัวเห็นกระสอบงัวว่ามัน
หัวหาง
หัวอาหาร
ว่าว่าวานเรื่อยเลยครับนี่วานเรื่อย
แล่น แล่นมาเลี้ยงคิว พี่น้องฟังนี่
ส่วนมากมันสิอยู่น้ำ หัวที่มันเป็นฝุ่นเนี่ยครับ
ขี้งัวเป็นฝุ่นนี่บักเห็บสิอยู่ดี
แม่นมันไข่มันลงไปไข่ในนั่นละ
อืม ป้องกันแมลงอื่นนำได้บ่
ได้ครับได้
ยุงได้บ่
ยุงบ่ได้ดอกยุงมายังคืน
ยุงมายามคืนบ่ได้พี่น้อง
ยุงมันบ่ได้ไข่แน่นดินเด้พี่น้องยุงไข่ในน้ำ
แต่ว่า เอาเว้าเว้ากล่าวพี่น้องฟังอันต่ออีกได้บ่เรื่องยุงเรา เราดูแลจั่งใดสำหรับคอกเราน่ะค่ะ
คอกอันนี้ อันนี้ฟาร์มเฮานี่มันมีสองคอกนะครับอันนี้ไม่เป็นคอก คอกกินเฟียงคอกกินฟางครับ
อืม
มันนี่มีคอกนอนอีกคอกหนึ่งเป็นมุ้งครับ
โอ้
คอกนอนครับคอกนอน
คอกนอน คอกนอน <chuckles>
อันนั้นคอกนอนอันนี้มันเป็นคอก พักผ่อนคอก
อันนี้ก็คือเอ่อ
กินเฟียง
คอกยามมันใช้ชีวิตช่วงกลางวัน <chuckles>
ก่อนที่ออกปล่อยไล่ทุ่งนะครับออกมานี่ก่อน
นี่ น้องๆกำลังคุยกันอยู่
เฮ้ยกินบ่ได้เด้
<laughs>
ว่าแม่นหัวอาหารนี่ ไอ้ขวัญใจพาหาน้องมากวด วานวานไปเลยวานให้ทั่ว ทั่วพื้นคอก วานไปโลดครับมันกันได้อีหลีครับมันบ่แพงดอก ปูนขาวนี่
ปูนขาว มีความสนใจ งัวมีความสนใจอะไรพี่น้อง พี่น้องก็หาซื้อได้ตามร้านขายสินค้าเกษตรนะคะ ทั่วๆไปเด้อ ที่อยู่ใกล้บ้านเรานะคะ สำหรับปูนขาว ปูนขาวนี่เด้อพี่น้องสิช่วยอั่น
ควรกันควร
ป้องกันเชื้อโรค ฆ่าเชื้อโรคได้นำเด้อค่ะ ป้องกันมดแมลงในดิน ก็คือเห็บ หมัด ซุมอยู่ในดินที่สิมารบกวนสัตว์เลี้ยงเรานี่ล่ะนะคะ สัตว์มีพิษต่างต่างนะคะ ที่สิมาทำร้ายสัตว์เลี้ยง อันนี้ก็ป้องกันได้เด้อสำหรับปูนขาวนะคะฮ้องเอิ้นแล้วพี่น้อง อยากไปเที่ยวทุ่งแล้วงัว
เป็นหมูแล้ว เออ บ้านปูนขาว
โอ้ใจดีมุมนะมีเมียมาเป็นมัว
แม่น
ต้องยิ้มได้ปุ้ยปุ้ยเว้ย
ค่อยคือคนมีครูเนี่ยเว้ย
เออนั่นบ่
<laughs> มีแซว มีแซว พี่น้องก็โรยไว้นะคะ โรยไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นการป้องกันนะคะ ป้องกันและฆ่าเชื้อ แล้วก็ขับไล่แมลงนั่นล่ะเนาะ อย่างน้อยน้อยก็เดือนละเทื่อก็ได้เด้อพี่น้อง ถ้ามันบ่ได้มีการระบาดรุนแรงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการระบาดหลายนะคะ เราก็สังเกตเบิ่งนะคะ สิบห้ามื้อก็หว่านใส่เที่ยหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นเดือนละสองเที่ยก็ได้ ลองพิจารณาตามความเหมาะสมของแต่ละคอกเด้อค่ะเด้อ
พี่ พอแล้วพี่น้องประมาณนี้
ประมาณนี้เด้อพี่น้อง นี่เด้อค่ะ หว่านไปแล้ว
เอาประมาณนี้พอครับเอาไปสังเกตเบิ่งว่าเขาอีก
พี่น้องอย่าลืมสังเกตเบิ่งงัวในคอกนำเด้อ ถ้ามีบักเห็บมีหยังอะค่ะ หว่านปูนขาว
โง่มานี่
หว่านปูนขาวก็สิช่วยได้
เร็ว มาอย่างนี้เอา
มีหยังยืนโชว์ความงาม
เอาหมกเอาหมก
อู้ เบิ่งหนอกมันดู
สายเจ้าเขนนะสายเจ้าเขนซื้อหัวหมูนี่หัวหมูนี่
อืม
คุณคุณไร
นี่แหละพี่น้อง ชีวิตทาสวัว <laughs> อยู่กับงัวก็ได้หัวได้ยิ้มเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ดีๆดูหานี่
มื้อนี้
อยู่ดีไปหาไป
<laughs> เอามื้อนี้หว่านปูนขาว เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็สิ
นี่ละ
น่ะส่ำนี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อนเด้อ
เขากะ สังเกตเบิ่งหัวเอากับคันมันมีเห็บเกาะอยู่น้ำตัวหัวน่ะเขากะต้องหว่านให้มันสังเกตเบิ่งเอาเขาสังเกตเบิ่ง
สังเกตเอาพี่น้อง
คันเห็บมันเกาะหลายก็หัวเขาก็บ่สมบูรณ์ครับ เขาก็ต้องเบิ่งต้องป้องกันให้เขานำ
ไปสนะมื้อนี้ลาพี่น้องไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ สวัสดีค่ะ
อย่าลืม
<laughs>